สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2564 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อเนาะคือเปิดนัดกันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์มาเมืองครับพี่น้อง นัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนัดหนึ่งที่ค่อนข้างจะหลายนะครับเนาะ มาเมืองมาสำรวจเมืองราคากันครับ คุณ อัน เอามื่อนี้ของผู้ใดนะครับพี่ อ๋อของไอ้เพิ่นหุ่นบ่ครับ อ๋อเดี๋ยวของไอ้เพิ่นหุ่นเนาะ เดี๋ยวยังมึงน้ำไอ้เพิ่นกัน ได้ครับสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับพี่
เอามาเก่าครับขายไปสอง
หลายป่ะ เก้า อ๋อมูนี่ฮะ
ยังมูนี่
อ๋อยังมูนี่เนาะขออนุญาตมึงโค้มข้างหน้านี่เนาะพี่เนาะโค้มข้างหน้านี่ว่าหลายปานใดครับพี่
ครับผม ว่า101,000นะ
101,000
แม่
110,000 บาท ลูกก็ลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกของพ่อใดครับพ่อจากวะ
ตัวนั้นลูกสติงเล่ครับ
ตัวนั้นลูกของสติงเล่เนาะ
โตทับในทองโตทับอยู่บ้านครับพอพันเจ้าของเอง
อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่เป็นลูกตัวผู้ ตัวนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วพี่
ใน6 เดือนกว่า
ได้6 เดือนกว่า
อันนี้ว่าลูกคอกอยู่บ้านว่าซื้อขายดอก
อ๋ออันนี้เป็นงัวลูกของเขาอยู่บ้านนะนี่ครับ
เอามาเลี้ยงมาโชว์อย่างคนไปมึงอยู่
<laughs> เอาว่าเลี้ยงเอาโชว์ว่าให้มึงซื้อตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่เนาะได้ประมาณ6 เดือน นะครับเนาะถือว่าโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่ดีครับตัวนี้ก็ถือว่า มันก็สิได้มาจากน้ำแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็มาค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วครับนู่นน่ะเนื้อหนังมาจากพอน้ำแน่จักหน่อยสีสันมากก็ค่อนข้างจะดีครับตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็นลูกตัวที่เท่าใดครับพี่
ตัวนี้ลูกที่ตัวที่สองครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่2เนาะอยู่ในท้องนี่ทับพอ
ตัวที่สาม พออยู่บ้านครับพอพันธุ์เจ้าของเองแมนบาบันสีแดงนี่นะ
อยู่บ้านเนาะ ทับพอพันธุ์บามันสีแดงเป็นพอพันธุ์อยู่บ้านเขาเองเนาะ
ว่าเป็นงามก็งัวพอพันธุ์เขาหมดเลย
<laughs>
เลยได้เศร้าทับหลอด
อ๋อครับก็เลยเอาทับไว้เนาะทับได้ประมาณจักเดือนละพี่
ในเดือนกว่าครับ
ทับได้เดือนกว่าๆแล้ว ทับได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะครับเนาะถ้าผ่านรอบก็สิเป็น ท้องก็สิเป็นท้องที่3เนาะ สิเป็นท้องที่3นี่แม่เพิ่นก็ถือว่าเป็นงัวที่ค่อนข้างจะ มีโครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่เลยล่ะพี่น้องที่อยากจะได้งัวตัวใหญ่นะครับเนาะ เรื่องโครงสร้างนี่บ่ต้องห่วงครับโดดเด่นเห็นแตะไกลเลยล่ะ มองนี่ว่ามันหนาดีครับตัวนี้ก็ได้ เรื่องโครงสร้างใหญ่มาแล้วก็เอาเนื้อหนัง งัวบามันเนาะเอามาทับมาผสมแล้วก็สิได้มาที่ยังลูกคนนี้แหละครับค่อนข้างจะใหญ่งามดี100,000อะไรครับพี่
110,000
110,000 บาทอันนี้สามารถต่อรองได้อีกเนาะ110,000 บาทนี่สามารถต่อรองได้นะครับเอาตัว สูงๆใหญ่ๆเอาลองเอามึง พี่น้องที่มักที่ชอบ กันนะถ้ามักลูกก็แยกลูกได้เนาะมักแม่ก็แยกแม่ดีอยู่
ที่ได้จับแยกมันแล้ว
อ๋อครับผม
กลับไปเฮียนไปแยกเลย
เอากับเฮียก็สิแยกแล้ว110,000 บาทกับหมูยังสี่ติพี่แม่นบ่ อันผู้นอนอยู่นี่ก็แม่นเนาะ เอาเขามาเมืองน้ำกันบ่เนี่ย อัน อ๋อชุดนี้ก็ลูกผูกัน ชุดนี้ก็ลูกตัวผูกันเนาะไอ้ คมนี่ว่าอะไรไปได้ครับพี่
ก็มีมา70,000ครับ
คมนี่ว่าอยู่ที่70,000อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
บ่รู้
อันนี้คือว่าลูก 70,000เนาะอยู่ที่ 70,000 ประมาณลูกตัวที่2ที่3ไปนี่แหละเนาะ
ลูกตัวที่สามเพื่อนนี่
นี่ครับเอาลองมาเมืองได้ตัวนี้ก็ถือว่าเนื้อหนังมากก็ค่อนข้างจะดีอยู่
จะยักเดือนก่อน 3 เดือนแล้ว
3 เดือน 3 เดือนเต็มมันเนาะ
เพิ่นว่าลูกประมาณ3 เดือนเพิ่นว่าตามที่เพิ่นได้บอกไว้ครับแต่ว่าเพิ่นได้ลูกเป็นลูกตัวผู้เนาะนี่ครับลูกตัวผู้เนื้อหนังนี่มาบ่ต้องห่วงเลยละแล้วก็แข้งขาแล้วมึงจากการส่งลูกของมันก็ถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะดีเนาะแม่เพิ่นก็ถือว่าเป็น งัว ที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ลำตัวมายาวดีครับแล้วก็หางมายาวเลยตัวนี้เอามามึงโคหางโคนหางใหญ่แล้วก็โคน หางยาวลากเกิดลาก ตัวนี้อยู่ที่70,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้นะครับเนาะอันนี้สามารถต่อรองได้อยู่เนาะพี่ ราคานี่สามารถต่อรองได้วันนี้คมนี่เดี๋ยววันนี้ตัวใหญ่ๆนี่เดี๋ยววันนี้
ก็มี85,000
คมนี่อยู่ที่85,000คมนี่อยู่ที่85,000 บาทแต่ว่าตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ได้ลูกตัวผู้กัน โอ้เห็นว่าสามคมนี้ได้ลูกผู้เลย นี่ครับตัวนี้ สี่คม อ๋อตัวนี้
ขายไปครบนึงแล้ว
ครับตัวนี้อยู่ที่85,000 บาทอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่นะพี่ อันนี้ลูกตัวที่สองแล้วเนาะตัวนี้ลูกตัวที่สองมานะครับลูกคนได้ประมาณจักเดือนละพี่
ไม่ใช่ส้นเดือนนี้เลยครับ
ยังไม่ได้ส้นเดือนอยู่
พ่อเดือนอยู่วันที่4
วันที่4เดือนหน้าสิครบเดือนหนึง
ครับ
โอ้แสดงว่ามาโตค่อนข้างจะใหญ่ดีครับก็สิได้ความใหญ่ความหนามาจากทางแม่แล้วเนาะพอแม่เพิ่นนี่ครับบ่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างก็ถือว่ามาค่อนข้างจะใหญ่งัวเพิ่นสิเป็นงัวออกสีเทาเนาะนี่ครับสีขาวเทา ใหญ่แล้วก็หนาครับใหญ่หนาลึกดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ 80,000เท่าไหร่ก็85,000 บาท85,000อันแม่สาวนี่แม่นบ่พี่ แม่สาวนี่หลายปานใดครับเนี่ย แม่สาวนี่อยู่ที่45,000แม่สาวนี่อยู่ที่45,000 บาทโอ้นี่ครับเป็นงัวเท่าเนาะตัวนี้มันกกหางกับมาที่ว่ามาก็ค่อนข้างจะใหญ่ครับเทียบกันแล้วกกหางใหญ่หางที่ว่าใส่ได้อยู่แล้วก็เรื่องแข้งขาเพิ่นก็ถือว่างามเป็นงัวแม่สาวว่าพี่น้องที่ อยากจะได้งัวสีเท่าๆเนาะสีเท่าๆสีนี่ล่ะไปเลี้ยงลองมึง เป็นแม่สาว ฮอด2 ปีไปพี่ตัวนี้
มันขึ้นอยู่เมื่อวานนี้มันฮอดเดือน
มันขึ้นอยู่แม่นบ่
แม่นขึ้นเมื่อวานนี้แดงบ่ได้ทับ
อ๋อขึ้นเริ่ม
มันหัวจะขึ้นเที่ยแรกเขียวท่านล้นอยู่เด้
อ๋อแขวบ่ได้ล้นอยู่เพิ่นว่าแขวบ่ได้ล้นอยู่นะครับเนาะ อาจจะเพิ่งจะขึ้นเนาะครับเนาะเพิ่นยังบ่ได้ทับยังบ่ได้ผสม ยังบ่ได้ทับยังบ่ได้ผสมเนาะตัวนี้ก็
ขึ้นรอบแรกแล้วบ่รู้สึกครับ
อ๋อขึ้นรอบแรกเลยยังบ่ได้ทับเนาะ บัดนี้ฝั่งนี้แม่นนำกันบ่พี่
แม่นครับ
ฝั่งนี้ก็แม่นบัดนี้ฝั่งนี้หลายปานใดบัดนี้พี่
37,000
ฝั่งนี้อยู่ที่37,000 37,000 บาทอันนี้ได้จักปีแล้ววะนี่พี่
อันนี้ปีกว่าเนี่ยครับ
อันนี้ปีก็กลัวที่สีน้อยก็ตัวว่างหันอยู่เนาะ
แม่มันสิหน่อยก็ตกเข้า
สีน้อยก็ตัวสีเท่าอยู่นี่ครับตัวนี้37,000 บาทเนาะครับเป็นงัวแม่สาวคือกัน อายุปีกว่าๆปีแน่ๆปีเศษๆนี่แหละครับเอาลองกันมึงแต่ตัวนี้ก็ถือว่าได้เรื่องสีสันเพิ่มเข้ามาอีก นะได้สีสันเพิ่มเข้ามาแล้วก็ความใหญ่ความงามเพิ่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตัวนี้37,000เนาะเอาวันนี้พี่ที่มาบอกมานี่เขามีเบอร์โทรติดต่อมีช่องทางการติดต่อบ่ เบอร์ว่าจังไดแน่ครับพี่
093
093
33
33
67
67
224
224ครับผมราคาสามารถต่อรองได้
ต่อ
ทุกตัวอยู่เนาะ
รองในทุกตัวครับ
ราคาต่อรองได้ทุกตัวนี่ครับเอาพี่น้องที่มักตัวได้ชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงพี่ขอบคุณครับผม
มีรถรับส่ง
เพิ่นว่ามีรถรับส่งให้น้ำอีก พี่น้องอยู่ทางไกลก็บ่ต้องห่วงครับเพิ่นว่ามีรถรับส่งให้น้ำเนาะเอาลองโทรมาสอบถามมึงได้ครับ พี่ขอบคุณครับผม อย่างมึงฟังนี่กันบ่เนี่ย
เราเอาออกเอาลูกมาเลย
อ๋อพอมึงน้ำพอไหลกันสวัสดีครับพอไหลครับเอามาจากตัวครับพ่อเออเนี่ย ฮะ เอามา8 ตัวอ๋อมีตัวจังใดเนี่ยครับพ่อขออนุญาตมึงน้ำเนี่ยเนาะ นี่บ่ตัวอยู่ข้างหน้าเฮานี่เนาะตัวใหญ่
ครับ นั่นดูมัน
อ๋อตัวนี้แม่กับลูก ตัวนี้สิเป็นทางหูกระทบเนี่ยจังน้อยตัวนี้
ผ่าน65นึง
ตัวนี้ครบนี่ว่าหลายปานใดกัน
65
ครบนี่ว่าไว้65
พวกนี้67พวกนี้
อ๋อครบใหญ่ว่า67เดี๋ยวมึงครบนี่ก่อนเนาะครบนี่เพิ่นผ่านไว้อยู่ที่65,000 บาทได้ลูกตัวผู้น้ำอีก1ตัวเนาะ ลูกได้ประมาณจักเดือนแล้วครับพ่อ
ลูกไป6 เดือน
ลูกได้ประมาณ6 เดือน ลูกได้ประมาณ6 เดือนเนาะแม่เพิ่นก็
แม่ขึ้นพอดีว่าทับอยู่นี่
นี่ครับ แม่ขึ้นแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ทับแม่ขึ้นแล้วยังบ่ได้ทับเนาะแม่เพิ่นก็สิเป็นทางหูกระทบก็สิได้
เพื่อนอย่างเรา
ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยาวดีครับลำตัวเพิ่นก็ค่อนข้างจะยาวดีเนาะ มายาวดีสีดำจิ้มสีดำแล้วก็มีหูสีดำนะครับเนาะแล้วก็แข้งขาสีดำอยู่ราคาเปิดผ่านไว้อยู่ที่65,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เดี๋ยวยังมึงฟังทางนี้กัน นี่ครับมันค่อยจะได้เห็น โอ้ว่ามาทับแดงได้แดงตัวนี้เนาะแม่มันออกไปทางสีแดงที่เขาอาจจะแดงว่าได้หลายเนาะ ทางเหลืองๆแน่นิดนึงครับทางสีเหลืองได้ลูกตัวผู้น้ำ65,000 บาทตัวนี้ก็ได้คือราคาที่ พ่อเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ วันนี้แม่ใหญ่นี่ได้ครับพ่อเท่าไหร่
แม่เนี่ยว่า67
แม่ใหญ่นี่ว่าไว้ที่67อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่พ่อ
ลูกตัวแรกว่าสุดตัว
เอาลูกตัวแรกมันก็ตัวเลย
ว่าซื้อคือมั้ย
โอ้นี่เหรอ อันนี้ว่าไว้อยู่ที่67แล้วนะครับ ลูกกับลูกตัวแรกนี่แม่เพิ่นสี ขาวนะเป็นงัวขาว เป็นงัวขาวโบด เป็นงัวขาวโบดนะครับเนาะก็มีปลายหูสีดำแล้วก็แข้งขาดำเนาะลำตัวเพิ่นก็ถือว่ามาเหี่ยวตัวนี้ก็เป็นงัวหูกระทบมากกันครับเป็นงัวหูกระทบแล้วก็แข้งขาสูงเหี่ยวโยงดีได้ลูกก็ได้ลูกตัวผู้ นะลูกตัวผู้เนาะ 67,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ตอนนี้แม่ท้องว่างอยู่บ่ แม่ยังท้องว่างอยู่แล้วครับเนาะก็คือคู่นี้ เป็นแล้ว แม่นี่ครับเนาะเพิ่นว่าแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ทับยังบ่ได้ผสมอีกราคาอยู่ที่ 67,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องผ่านไว้แล้วครับเนาะ วันนี้ครับตัวฟังนั้นได้ก็มาที่ นี่บ่
ของสาวราคา41
สองสาวนี่ร้อยละ
ไปถึงต้น
41ร้อยละ41เนาะ ตัวละ 41,000 บาทครับคือราคาที่พ่อเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวเป็นงัวสาวอันนี้ปีเศษๆนี่แล้วเนาะ ปีเศษๆอาจจะเกือบๆ2 ปี นี่ครับ ร้อยละ41นะครับตัวละ 41,000 บาทตัวนี้ก็สิออกไปทางสีขาวๆนวลๆเนาะ มันก็ออกนวลๆออกไปทางสีเหลืองๆแหน่จักหน่อยนี่ละ สะดือกระชับดีครับแล้วก็ นมมันยังบ่ได้ออกบ่ได้นมก็มีสีเต้าปกตินะครับเนาะอันนี้ราคาเดียวกันตัวนี้ก็โอ้แข้งขาตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่ดีครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ สิมีหูแหน่นิดหน่อย ตัวละ 41,000 บาทคือราคาที่พ่อเพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ ฟังทางนี้แม่นำกันบ่ครับ ฟังนี่หลายปานใดปะเนี่ย
นี่แม่ลูก
แม่ลูกนี่หลายปานใดครับ
แม่ไหลแม่ลูกหลายปานไหน แม่ลูกจักว่า
แม่ลูกว่า74ตัวนี้ได้ลูกตัวแม่ ตัวนี้ได้ลูกตัวแม่นำแม่ลูกนี่ว่าไว้อยู่ที่ 74,000 บาทครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่ดีตัวนี้ก็เป็นงัวหูกระทบมากันตัวนี้พอเพิ่นสิมาเน้นไปทางหูกระทบเนาะเพราะว่ามันก็สิโดดเด่นเรื่องโครงสร้างเรื่องความสูงแล้วก็ เพิ่นก็สิเอาพวกบามันนะครับเนาะเอามาใส่ เอาบามันมาใส่มันก็สิได้เกี่ยวกับเนื้อหนังเข้ามาอีกตัวนี้ได้ลูกตัวแม่นำ ตัวนี้ได้ลูกตัวแม่อีกหนึ่งตัวนี่ครับตัวนี้ได้ลูกตัวแม่นำก็ถือว่ามาดีๆใหญ่ๆงามๆครับ ยาเพิ่นก็กำลัง ต่อรองราคากันอยู่โอ้ มาหลายอยู่พุ่นน่ะ ของพ่อไหลเพิ่นเอางัวมากก็ค่อนข้างจะหลายตัวครับอันนี้มาเป็นโคมเนาะอันนี้โคมก็คือเป็นงัวแม่ลูก ใหญ่ๆงามๆครับ เดี๋ยวครับพูดเพิ่นก็กำลังต่อรองกันอยู่เดี๋ยวจังค่อยมา ขอเบอร์นำเพิ่น <laughs>
เอาเบอร์โทรศัพท์นั่นน่ะบอกคน
อะไรครับขอเบอร์โทรติดต่อไปนะครับ
092
092
53
053
9696
9696
พอไหลบันแดง
ของพ่อไหลบ้านแว้งนะครับราคาต่อรองในทุกตัวนะพ่อเนาะครับพ่อไหลขอบคุณครับผม นี่ครับของพ่อไหลพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นผู้ใดนะครับ นั่นล่ะไปเลย เบิดไป <laughs> เอามาจากตัวครับพ่อนัดเนี่ย พูดเนาะ ผมฟังนะพูดเนาะ ดีครับเอามามึงผมฟังครั้งนี้ว่าของพ่อเพิ่นมานะว่า ขออนุญาตมึงนำเนี่ยด้วยครับเด้อ
ผมมา
อันครบนี่ของผู้ใดนะครับเนี่ย
ผมเหรอครับ
ของคุณพ่อนี่เนาะราคาหลายปานใดครับพ่อ
อยาก80,000ครับ
อยากอยู่ที่80,000ได้ลูกตัวแม่น้ำเนาะอันนี้เป็นลูกของยังก่อ
มีไว้ครับ
ลูกชีไว้
แม่กระทับแล้ว
ลูกชีไว้เนาะลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะ
ที่สองครับ
มันซ่องเขาเป็นเลย
ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สองได้จักเดือนครับ
ที่เดือนนี้ ที่เดือนนี้ครับ
ได้4 เดือนเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดเพิ่นนำบ่
พี่ตะปุกตะทับไม่ครับ
มีตัวทับไหม บัดนี้ตัวทับไหมทับอีหยังบัดนี้
ที่31ครับ
ตัวไม่นี่ทับ <laughs>
ที่68โอเค68
ตัวนี้ทับ KF68 ทับได้จักมือแล้วพ่อ
2 เดือน 10 มื้อครับ
ทับได้2 เดือนกับอีก10 วันอันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่
นี่ครับนี่
มีใบมีหลอดให้นำนะครับเนาะนี่ใส่ KF68 ไว้นี่ครับเอาก็ถือว่ามางามๆใช่ล่ะ
นี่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 อูตันอูตัน
ใส่หูตันนั่นวะเนี่ยว้าวบอกว่าคือกันทุกคนแต่กันน่ะ
นี่นี่เจ้าของว่า
<laughs> เอาใส่หุดตัน
อูตันนี่
หุดตัน999/1ใส่ไว้เมื่อวันที่30 พฤศจิกา30 พฤศจิกาธันวามกราก็สิได้เดือนกว่าๆเนี่ยจังหน่อยนะครับเนาะนี่ครับได้
เขา 2 เดือน
อีกเดือนกว่าๆสิเข้า2 เดือนนี่ครับมีใบมีหลอดให้นำเนาะใส่เจ้าหุดตันก็คือใส่แม่นี่เนาะ
แม่น
ใส่แม่นี่ไว้ครับแม่นี่เพิ่นสิเป็นงัวขนาดกลางๆเนาะตัวนี้ก็เด้อ
ลูก
นี่ครับอันนั้นคือลูกเพิ่นได้ลูกตัวแม่นำอีก1 ตัว อันนี้เอามาจากคมอันนี้พ่อ คมอีกคมเดียวเนาะ
ของพ่อโคมเดียวก็แม่สาว
ของพ่อคมเดียวเอาบัดนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่บัดนี้คมเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย
086
086
253
253
2290
2290ราคาอยู่ที่จักบาทกับพ่อบัดนี้เนาะ
ราคาก็ต่อรองกันได้ครับห้อง82ครับ
ราคานี่สามารถต่อรองกันได้หันว่าห้องผ่านไว้อยู่ที่82เนาะพ่อเนาะครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงโอ้นัดนี้ถือว่ามากกับค่อนข้างจะหลายครับมาหลายคึกคักเลยล่ะ โอ้เนี่ยอยู่ในข้างในนี่ก็มี โอ
แม่ก็อ้วนขึ้นวะ
้ แม่ก็อ้วนขึ้นครับโอ้นี่ครับมาที่แล้ว อันนี้ขายไปหลายไปไหน
ตัวไหนครับ ตัวนี้มันจะเอาเนี่ย
โอ้ชุดมื้อนี้เพิ่นขายไปหมดแล้วครับนะโอ้ขายไปหมดแล้วโอ้ตัวนี้แม่สีขาวเด้แม่สีขาวแต่ว่าได้ลูกสีแดง ใหญ่ไว้ดีครับเลี้ยงง่ายใหญ่ไว้มื้อนี้มึงทับแดงได้แดงตัวนี้ ชุดมื้อนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับมาสำหรับพี่น้องที่ สนใจก็ลองมาเบิ่งได้ครับอยู่ที่คอกอยู่ที่ตลาดนัดเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ ใหญ่ๆครับตัวนี้ ใส่น้อยใส่มินิเพิ่นก็มีเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวเนาะก็ลองมาเบิ่งได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนี่แหละครับ บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็มีให้เลือกอยู่ เพิ่นเอาไว้อยู่ในคอกเพิ่นนี่ล่ะก็ยังมี มาอยู่เนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองมาเบิ่งได้ นี่ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้นะที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อเนาะคือเปิดนัดกันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับ พี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมเราจังได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยละกันครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ